เฮ้ยอาริกาโต โอเซมาไอ้ยาไข่หวานซูชิคนละครึ่ง
กาเกน
เอจิตาตลาดบางขุนศรี โอชิ อาริกาโตโบซิกาเมจิ คนละครึ่ง ซูชิบ้านไข่หวานซูชิ คนละครึ่ง เหลือ80
<laughs> สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราครับผม อ่ะ ไข่หวานบ้านซูชิเพื่อน ซื้อมาอย่างละ2ชิ้น ดูดิเขาทำแบบออเดอร์แบบออเดอร์ handmade นะทำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะโบ
Make to order
เออเขาเรียก to order เหรอ pre order pre order เหรอ
Make to order ค่ะ
make to order แปลว่า อ๋อทำตามออเดอร์ที่เราสั่ง เฮ้ยแล้วเจ๋งว่ะคนละครึ่งด้วยเพื่อน
โอ้ ดอ
หมดเนี่ย180 บาทครับ
โอ้
ครึ่งหนึ่งก็
ไอดี
80 บาทเฮ้ยไม่ใช่หมดนี้160 บาทโบ180อ๋อ เออ90 90พูดเล่นพูดผิดพูดผิดไม่ใช่พูดเล่นจะกินเหรอ เอาไหม
เห็ด
ไม่เผ็ดนี่ซูชิ
กูคิด
เออเอาไหมซูชิเอาไหม
ครับ
เพื่อนคนหนึ่งเคยบอกว่านี่มันข้าวเหนียวหน้าอะไรวะ <laughs> ตอนนั้นเพื่อนไม่เคยกินซูชิเมื่อก่อนเราไปกินไง สมัยมหาลัยอ่ะซื้อซูชิไปฝากเพื่อนเพื่อนบอกว่าเฮ้ย นี่มันข้าวเหนียวหน้าอะไรวะเพื่อน <laughs> บอกไม่ใช่มันคือซูชิเพื่อน
กูคิด
เออบางคนไม่รู้จักเมื่อก่อนมันคงจะใหม่มากอะเนาะตอนก็ย้อนไปสักประมาณ20 กว่าปีอะซูชิแบบเพิ่งเข้ามาบ้านเรานะ เนาะ เอาชิมกัน มาเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่ามีราคาเท่าไหร่บ้าง อ๋อปกติเราซื้อมาทีละชิ้นเราต้องแบ่งกันคนละครึ่งวันนี้โบก็เลยแบบตัดจบด้วยการซื้อมาอย่างละ2ชิ้นเว้ย มี ซูชิปูอัด20 บาท เฮ้ยเบาเสียงหน่อยได้ปะ อ่ะอันนี้เป็นซูชิ ซูชิ อ๋อนี่เป็นชีสปูอัด
เอาอันนี้
ชีสปูอัด20 บาทแล้วก็มีซูชิกุ้งกิมจิ30 บาทโอ้ซื้อมาอย่างละ2หมดจริงๆเนี่ย ซูชิ เอ็นหอยเชลล์กิมจิแหมทำไมชอบกิมจิวะเนี่ยซื้อกิมจิมาเพียบ ซูชิสงสัยจะดูหนังเกาหลีเยอะว่ะซูชิปลาไหลญี่ปุ่นซีอิ๊ว มีญี่ปุ่นมาญี่ปุ่นละ เฮ้ยซูชิแซลมอน อ๋อ2ชิ้น50อ๋อชิ้นละ10ก็มีอ๋อนี่คืออย่างละ2ชิ้นละ15ก็มีเหรอใช่ไหม2ชิ้น30ก็คือชิ้นละ15 2ชิ้น40ก็คือชิ้นละ10 บาทเอ้ยชิ้นละ20 2ชิ้น50ก็คือชิ้นละ50เอ้ยชิ้นละ25 บาทแต่หมองกลับอะ มาชิมกันเลยครับเพื่อนๆ จึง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 เออว่ะพอแพนแบบนี้มันดูน่ากินกว่านะ เออดูดิมันจะซูมแบบมันซูมแบบ ชัดเนาะ พอเราเอามาออกมาอีกระยะหนึ่งกลายเป็นไม่ชัดเว้ย ระยะนี้มันดูแบบ จึ๊บ ซูมเข้าไปได้เห็นมา